ช่องเจ็ดสีแล้วก็ชนะนอกยกสามแสนเพชรแสงมรกตที่ภูเก็ตครับ
สมปู่เซินปู่เซินต้องมีสมบำรุงร่างกายให้แข็งแกร่งอึดทนยาวนานโทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด แปด ถึง เก้า สนับสนุนทุกท่านค่ะ
ครับผมเอาละครับขอบคุณผู้สนับสนุนแล้วก็มาเรื่องของรางวัลพิเศษนะครับ น็อกยกแรกเครื่องดื่มโลโซดีมอบให้ไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท น็อกภายเกี่ยวกับเรื่องของรางวัลแตกนะครับปุ๋ยสองพลังเครื่องดื่มเจนซ่า เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหางลูกสวยๆครับรับไปเลยนะครับสกอตคำหนักหนึ่งบาท
การชกรายการใหญ่ๆรายการเงินล้านมาแล้ว
และ
หลายต่อหลายครั้งนะครับ
และคิดว่านนท์ค่ายราชานนท์ครับ
เป็นตัวแทนของกองทัพอากาศกิจฉมวกทอง ขึ้นเวทีในรายการมวยดีวิถีไทยที่สนามมวยเวทีมวยรังสิตแห่งนี้ครับวันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ
ครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นคู่มวยเงินแสนรายการเงินล้าน ส่วนสุริยานั่นแหละครับ
ได้สองเสียสามชาติชายเกียรติยงยุทธครับในครั้งนั้นเมื่อประมาณสักสามปีที่ผ่านมา ส่วนสถานฟ้าราชานนท์จำให้ดีนะครับ ถ้าฟ้าสถานนี่อีกคนหนึ่งนะครับ นี่คือสถานโดยมีพระท่านสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมาเป็นประธานในการจัดงานนะครับ งานจะเริ่มพระยาปฏิพัฒน์ภูบาลสนามม้านางเลิงหรือว่าสนามม้าราชตินมัยสมาคมนะครับ เย็นวันนี้นะครับ
ก็ เป็นรางวัลเกียรติยศอีกหนึ่งรางวัลนะครับของคนวงการมวยครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล ในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ร่วมงานสังสรรค์กันแล้วครับคนวงการมวยครับเจอกันที่สนามม้านางเลิ้งเย็นนี้ครับ แล้วก็บนเวทีครับวันรุ่งเงินล้านเจ็ดคู่เอก สิบเซียนลงขันชิง หนึ่งล้านกับห้าแสนนะครับสองชุด สิงห์สุริยากับสถานฟ้านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์ สิงห์สุริยาเคยชนะ สิงห์สุริยาหมัดขวา ถือว่าเป็นดาวดังในวงการมวยอีกคนหนึ่ง
มี เรียกว่านักมวยคู่มวยในศึกต่อยวัฒน์นั้นน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเป็นรายการมวยนัดใหญ่ ประจันบานอาชาในเมธีและนบุญเล็ก
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ที่ราชดำเนินนะครับเอาละครับเปิดเกมแล้วครับสิงห์สุริยา รูปร่างโครงสร้างอาจจะเล็กกว่าแต่ว่าผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะเหมือนกันเอาละครับ นั่นแหละครับหัวใจนี่ต้องบอกว่าใหญ่กว่าตัวเลยครับ สถิติที่ผ่านมาเคยแลกกันห้านับนะครับกับชา
ตอนนี้รูปร่างก็เติบใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกลายเป็นมวยใหญ่ครับ วันนี้ชกที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์ ในครั้งนั้นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าครับหนึ่งร้อยสามสิบ ตอนนี้ปล่อยเวทปล่อยน้ำหนักเต็มที่กรรมการพิจิตรพรหมคงสับด้วยซ้ายสิงห์สุริยาเดินต่อ แม่นี่ครับประเภทหัวจิตหัวใจครับ
ขอขอบคุณน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิตจาโดนใจ จิ๋วเจิ้งปู่เซินต้นตำรับสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายนึกถึงสมุนไพรจีนต้องจิ๋วเจิ้นปู่เซินเท่านั้นมีอึดทนยาวนานโทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด แปด เก้า สิงห์มอต้าปูนฉาบคุณภาพเยี่ยมผนังบ้านไร้รอยแตกร้าวต้องใช้สิงห์มอต้าปูนดีที่ช่างบอกต่อผลิตโดยบริษัทเบรคลาวจำกัด ปุ๋ยสองพลังเคมีอินทรีย์ตราปานินทองลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต โดยบริษัท เอส ที ฟาร์มกาฬสินธุ์บริหารงานโดยคุณสว่างภูคองแถวมีวางขายตามร้านค้าปุ๋ยทั่วประเทศค่ะ
ตามต่อนะครับยกที่สามครับคู่เอกนำรายการมวยดีวิถีไทยอาทิตย์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ครับ แดงนั้นสิงห์สุริยาน้ำเงินสถานฟ้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ปอนด์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้ใช้กรรมการพิจิตรพรหมคงนะครับ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านอวยพรเขียวกุ้งวรวิทย์เชื้อสุวรรณแล้วก็ชัดชัยสอนท่า เอาละครับ ว่า ได้จังหวะแล้วครับเด้งตีเข้าไปตุ๊บหนึ่งทางด้านของสิงห์สุริยา สองค่ายดังค่ายใหญ่ต้องบอกว่านี่เป็นการเจอกันของสองค่ายดังค่ายใหญ่ของวงการมวยเมืองไทยแล้วครับ ศักดิ์ชัยโชติทีเด็ดเก้าสิบเก้าแล้วก็ปะทะกับราชานนท์นะครับ นาวากาโทวิชัยราชานนท์ฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิกครับ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักชกดังๆมากมายครับหยาดฟ้าครับหยาดฟ้ามีโปรแกรมยี่สิบสองนี้ที่ราชดำเนินครับกับทางด้านของพนมรุ้งเล็ก อ่า ตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่เลยครับทางด้านสิงห์สุริยาเปิดเกมครับค่อยๆขยับเข้าหาครับ สับแล้วนะครับพิจิตรสิงห์อีซ้ายแล้วครับแข้งซ้ายครับสถานฟ้า ว่า ช่วงหลังนี่ต้องบอกว่าหายไปนานแต่ว่าที่ผ่านมาปะทะเบอร์ใหญ่ๆเบอร์ดังๆวงการมวยมาเยอะเลยครับ เจอมาหมดแล้วนะครับนนทกิจชูเจริญ ว่าเอาละครับ ศอกเขาว่าจะเดือดแล้วครับ ตั้งเกมนะครับสิงห์สุริยา สถานฟ้า ว่าวัดหัวใจสถานฟ้าแล้วครับอย่างนี้
หัวใจเป็นยังไง สิงห์สุริยานั้นได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับ ส่วนสถานฟ้าว่ากันว่าบางครั้งก็ ติดจะหน่อมแนมนิดนึง ประเภทไม่ชอบครับประเภท ไม่ชอบพันเดือดแต่เพราะเป็นฝีมือที่เขาชอบครับ เอาละครับสถานฟ้า ออกลีลาออกเหลี่ยม จะทานความโหดความเหี้ยมของสิงห์สุริยาได้หรือเปล่า
เอาละครับแข้งซ้ายครับ อาวุธนั้นมีทุกอย่างหนักทุกลูกเหมือนกันครับทางด้านของสถานฟ้าแล้วก็เบื้องหลังมีโอ๊ตวัชรชัยมีกวางทองปอชัยวัฒน์มีทีมงานอีกเพียบเลยครับ โชว์ฟอร์มดีอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับอัดฉีดมีแน่นอน
เอาละครับจะทำได้หรือเปล่า สถานฟ้าราชานนท์ นี่ครับเปลี่ยนมาหลายสีเสื้อแล้วตอนนี้มาปักหลักอยู่ที่ค่ายราชานนท์ ฝีมือเหลี่ยมตัวสุดยอด อยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับ
ดูภาพช้านะครับช็อตเด็ดๆในยกที่ผ่านมาครับ นี่เป็นจังหวะที่สิงห์สุริยาครับอัปเปอร์คัตหน้า ศอกกลับเลยครับทางด้านของสถานฟ้าแต่ว่าไม่โดนนะครับ ไปแล้วครับสองค่ายใหญ่เจอกัน สิงห์สุริยาในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอกับทางด้านของวัชระชัยราชานนท์แล้วด้วยครับ
โอ้โหเนี่ยครับ
ตอนนี้วัชระชัยนั้นเลิกแล้วนะครับหันมาทำหูเลยครับ
เรียกว่า ต่อยกับเทรนเนอร์มาแล้วทำนองนั้นนะครับตอนนี้วัชราชัยนั้นกลายเป็นอดีตนักมวยไปมาเป็นแฟนมวยแทนครับ แหม แล้วผลเป็นไง
ก็
<laughs> แพ้ใช่ไหม
เออใช่
อ่าดูดูอ่าวันนี้ส่งลูกน้องมาแก้มือแทน เอาละครับ สิงห์สุริยาก็บอกว่าหน้าตาไม่เหมือนคนที่บ้านเนี่ยไม่สนใจครับชนอย่างเดียว
นั่นแหละครับสิงห์สุริยาในอดีตที่ผ่านมาธนนชัยธนนชัยก็ปะทะมาแล้วนะครับ ลูกนิมิตก็ปะทะมาแล้วชาติชายก็ปะทะมาแล้วเอาละครับบนเวทีว่า ไม่มีใครยอมใครแล้วครับนาทีนี้ สิงห์สุริยา บ้าเลือดครับกล้าแลกกล้าบวกครับ สถานฟ้าอ้าวโดนเตะขาเจาะยางต่อยหมัด โอ้ย อย่าพลาดนะครับ ต้องบอกว่าอย่าพลาดแล้วครับเอาละครับก่อนในสิงห์สุริยานอกได้ได้ดีพลิก ได้จังหวะ
เดินต่อ แหมแข้งซ้ายมาครับสถานฟ้าสาดซ้ายถีบซ้ายแข้งซ้ายมาอีกมาเรื่อยๆครับ สถานฟ้าขีบมา ล็อกเข้าข้อโหนตัวถ่ายน้ำหนักทวงน้ำหนักลงไป โอ้โหลูกแบบนี้นี่ ดิ้นยากครับ หนีไม่ออก ต้องขยันให้มากขึ้นครับสถานฟ้า สิงห์สุริยาไม่สนต่อยต่อ ต่อยลำตัวเอ้าต่อยใบหน้าเอ้าเซซึมมีมึน แทงเข่าซ้ายไปหนึ่งทีตีด้วยขวาครับโอ้โหลูกนี้ แม่ทำท่าอ่อนไปหน่อยครับสถานฟ้า
โอ้โหต้องบอกว่าเกินราคาค่าตัวไปแล้วนะครับ มีทุกอย่างหนักทุกลูกเลยครับครบเครื่องเลยครับทั้งนอกทั้งในเอาละครับเป็นจังหวะของสถานฟ้าครับ โอ้โหมีทั้งต่อยหมัด ใบหน้าสลับลำตัวเตะขาเจาะยางวงในมีหมดแข้งซ้ายสถานฟ้า วันนี้สวมหัวใจสิงห์แล้วนะครับนั่นแหละครับสิงห์มอต้า สถานฟ้าสวมหัวใจสิงห์ โอ้ย สุดๆแล้วครับ
ตอนนี้
คู่นำมวยดีวิถีไทยวันนี้สุดๆแล้วครับ
อาวุธทุกรูปแบบหลากหลายรัดล่างทั้งนอกทั้งในผ่าเข้าเชือกตีซ้ำไปหนึ่งที กรรมการพิจิตรแยกออกมา ด้านล่างวิชัยบอกให้สถานฟ้าเป็นฝ่ายเดิน แต่ว่าจังหวะเดินแล้วแม่ โดนตุ๋ยไปแล้ว
โอ้โหนิดเดียวนะครับสิงห์สุริยาชิงรัดล่างแล้วก็พลิกออกมาด้านหลังนิดเดียวครับเอาละครับเดินขวางหน้าดันแทงสองเม็ดแล้วสถานฟ้าต่อเนื่องหรือไม่สามเม็ดอ้าว
อ้าว
สี่ห้าเม็ดแล้วครับอ้าวโอ้ยพักก่อนพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
ฟันสมุนไพรตราดอกมะลิเกรดพรีเมียมมีส่วนผสมของฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุลดอาการเสียวฟันปวดฟันระงับกลิ่นปากได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเสี่ยเล็กคุณประสิทธิ์อนามานโทร ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า ฮิโนต้าเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงทนงานหนักราคาเบาๆรับประกันคุณภาพต้องเครื่องยนต์เบนซินฮิโนต้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า โดยเสี่ยโอราน
ตามต่อนะครับยกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการมวยดีวิถีไทยอาทิตย์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับและเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่สนามม้านางเลิง แล้วก็ต่อชัยวัฒน์นะครับต่อชัยวัฒน์นัดเงินล้านเจ็ดคู่เอกนะครับราชดำเนินครับยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้ ว่าเพิ่งจะเห็นนะครับเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับมาเองเลยครับวันนี้ยอมตื่นเช้ามาเองเลยครับ ส่วนทางด้านวิชัยราชานนท์ โอ๊ตวัชราชัยกวางทองปอชัยวัฒน์นี่เครียดไปหมดแล้วครับ
ตอนนี้ เพราะว่าสถานการณ์นั้น ยังต้องลุ้นต่อนะครับ ดูว่ายกสุดท้าย สถานฟ้าจะทำได้ขนาดไหนนะครับทีมงานบอกให้เดิน สิงห์สุริยาออกซ้ายออกซ้ายสองดอกกินเปล่าไปก่อน สถานฟ้าดูแข้งขาอ่อนไปหน่อยครับในช่วงนี้ตีไม่ถนัด เอาละครับด้านล่างบอกเอาลุย เวลาเหลือน้อยครับ เดินต่อ
เอาละครับอ่า ซ้ายได้ขวาดีแล้วครับสิงห์สุริยา ดูนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในสามเหลี่ยมตรงมุมระฆังแต่ว่าตั้งแขนเอาไว้ได้นะครับเอาละครับสถานฟ้า เจอหมัดอีกแล้วครับ เจอรัดล่างโอ้โห ตั้งแขนไม่ได้แล้วครับ บนเวทีพิจิตรพรหมคงแยกออกมา กาสูงสูงเดินไป ไม่ปะทะด้วยครับกระแทกหมัดซ้ายแล้วก็พลิกออกมาทางด้านของสิงห์สุริยา แข้งซ้ายโอ้โห โอ้โห
นี่ครับความสนุกความเข้มข้นแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถติดตามได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาเที่ยงครึ่ง ถึงบ่ายสองโมงครึ่ง วันนี้ก็ถือว่ามวยนั้นทำหน้าที่กันอย่างสมศักดิ์ศรีทุกคู่เลยนะครับ
นั่นแหละครับในช่วงท้ายๆนะครับในช่วงท้ายๆแล้วครับของยกสุดท้ายคู่ เอกนำรายการมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับไปดูผลคู่ที่ผ่านมากันอีกครั้งครับชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับชนะคะแนนเด่นน่านสจว่าวแปดริ้วนะครับใต้จันทร์สบัญโยกิจนะครับนักชกวัยสิบห้าปีครับชนะแดเนียลสกรินมีนักมวยไทยชาวสวีเดนนะครับ ต้องบอกว่าติดตามดูผลงานของสองดาวรุ่งดีๆนะครับชาญยุทธแล้วก็ใต้จันนะครับแล้วก็สุทินเกียรติหมู่สี่ พลิกแพ้แสนเก่งมอเพชรชัยภูมิแบบโอ้โห ท่านต่อในกระเป๋าฉีกเลยนะครับ แสนเก่งได้อาชีพไปเจ็ดหมื่นเลยนะครับเจ็ดหมื่นเลยนะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการกำลังจะจบลงครับ
อ่า
สิงห์สุริยากับสถานฟ้าอึดใจเดียวครับ
วันนี้ แสนเก่งรับไป แปดหมื่น ครับ confirm เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น อาจจะมีคนเติมให้สัก สองหมื่น ก็เป็นแสนหนึ่งพอดีเลย <laughs> สัปดาห์หน้าครับอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับแชมป์ดาบกรก้องฟ้าโอ้โหตัวนี้เก่งมากครับเจอกับแดนพิชิตเอกบางไทรครับกับดินมังกรอสบายแท้ และคู่เอกครับศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์เจอกับยอดขุนศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์
ชูมือแล้วนะครับสิงห์สุริยาม.